หวัดดีค่ะ มื้อนี้เราสินึ่งหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ที่เราได้มาเนาะค่ะ เราก็จะปอกเปลือกเด้อค่ะ แกะเปลือกหน่อไม้ค่ะ ที่แรกว่าสิบ่ไปเอาดอกค่ะ แต่ว่าคิดได้ อุ๊ย อยากมีหน่อไม้นึ่งค่ะ ก็เลยไป ไปสับหน่อไม้ค่ะ นึ่งหน่อไม้เทื่อแรกของปีหกสี่เด้อค่ะ เราก็สิปอกไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ปอกจนแล้วค่ะ จั่งเราสินึ่งค่ะ คือว่าที่ไปเอามานึ่งน่ะคิดว่าสิบ่ซื้อเขาค่ะ อันนี้สิ สิเฮ็ดเองค่ะ สิไปสับแล้วก็สิเอามานึ่งไว้ท่ากินเองค่ะ อันนี้เราปอกเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะทำการนึ่งต่อไปค่ะ เอาใส่ซึ้งค่ะ
ฝามาปิด
แล้วก็ตั้งไฟ
ไล่แมงวันออกนำ
ค่ะ เราสินึ่งประมาณชั่วโมงเด้อค่ะ ปิดฝาค่ะ เราจะนึ่งนานนะคะ ถ้านึ่งไม่นานจะไม่สุกแล้วก็จะมีความขมมาก ต้มยากค่ะ เวลาสิกิน อันนี้เราสินึ่งโดนค่ะ นึ่งเป็นชั่วโมงเลยค่ะ ชั่วโมงกว่าโน่นค่ะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะ เราก็สิได้ทำการใส่ถุงเนาะค่ะ ใส่ถุงสองชั้นนะคะ เราจะไม่ใช้มือจับค่ะ ถุงชั้นแรกข้างในเราก็สิมัดปากไว้ข้างในค่ะ เอาใส่ถุงตอนร้อนๆนี่แหละค่ะ บางคนเพิ่นก็สินึ่งเทิง เทิงใส่ถุงเด้อค่ะ แต่อันนี้คือนึ่งแล้วจั่งใส่ถุงค่ะ อันนี้ใส่ถุงสองชั้นนะคะ ชั้นแรกก็มัดปากข้างใน ชั้นนอกก็มัดอีกเทื่อนึงค่ะ แล้วก็มัดเชือก เอาห้อยไว้ค่ะ เสร็จแล้ว นึ่งหน่อไม้ครั้งแรกของปีหกสี่ ได้สองถุงค่ะ บ่ได้หลายค่ะ เราก็สิไปเอามานึ่งไว้อีกอยู่ค่ะ จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ